สวัสดีครับ วันนี้ก็กำลังขับรถเข้าถนนเลียบลำตะคองนะครับ เส้นนี้ขับรถชิลๆดีครับ บรรยากาศดี วิวดี เราสามารถหยุดพักรถจุดชมวิวได้นะครับ ลงไปยืดเส้นยืดสายนะออกไปชมวิวลำตะคองสวยๆครับ จริงๆทริปนี้ก็ตั้งใจจะขับขึ้นไปลานกลางเต็นท์บนเขายายเที่ยงครับ ก็มีลานสวยๆเยอะเลย จุดสังเกตสะพานคนข้ามตรงนี้นะครับ เราก็จะกลับรถตรงยูเทิร์นข้างหน้าครับ ก็ขับย้อนกลับไปนะครับ ขับไปจนถึงสะพานคนข้ามที่เราผ่านมานะครับ ข้างหน้าเนี่ยแหละครับ ให้ชิดซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีซอยข้างซ้ายมือเนี่ยให้เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นเขายายเที่ยงครับ เส้นนี้เหมือนเป็นเส้นหลักนะครับ ทางจะดีแล้วก็ขับรถง่ายหน่อย ระหว่างทางขึ้นนะครับ เราก็สามารถจะแวะที่อ่างเก็บน้ำกังหันลมเขายายเที่ยงได้นะครับ แต่ส่วนมากคนก็จะมาตอนเย็นๆครับ อากาศจะสบายกว่านี้ ก็มาเดินเล่นขี่จักรยานชมวิว ซึ่งสวยมากๆจุดนี้ ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินนี่สวยมากเลยครับ เป็นไงแดดร้อนจ้าดีไหม
มาก พี่โหน่งเขาให้ถอดรองเท้าพี่โหน่ง
อะไรนะ
เขาให้ถอดรองเท้า
เอาเหรอ ไม่เห็น
เออผมเลยไม่เข้าไง
เอ้ยร้อนไม่งั้นไม่ไหว
ไม่ไหวเออ
วันนี้ก็จะไปกางเต็นท์กันที่ไร่ภูผาตะวันดาวนะครับ ก็ปักหมุดขับรถไปได้เลยครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่มีทางแคบนะครับ แล้วก็ชันมากๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ขับขึ้นไปได้ครับ ก็ขับระวังระวังหน่อย พยายามใช้เกียร์ต่ำไว้ จุดนี้แหละครับ ถ้ามองดูก็จะเสียวๆหน่อย แต่ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ ก็จะเจอทางแยกนะครับ ให้เลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนดินแดงนะครับ ก็ขับไปอีกประมาณสองกิโลก็จะถึงประตูทางเข้าไร่ภูผาตะวันดาวครับ จริงๆระหว่างทางที่ผ่านมานี่ก็มีร้านอาหารร้านค้าอยู่หลายจุดนะครับ ถึงแล้วครับ หาที่จอดได้เลยบรรยากาศดีเลยครับ ต้นไม้เยอะเลย ดูเหมือนวันนี้จะไม่มีใครมากางนะครับ น่าจะเหมาลานละครับ มุมข้างหน้าจะเป็นลานเปิดโล่งๆนะครับ วิวด้านหน้าสวยมากเลย สงสัยก็คงจะกางเต็นท์กันจุดนี้แหละครับ ช่วงนี้จะเป็นเดือนกันยานะครับ ยังหน้าฝนอยู่ แต่วันนี้รู้สึกแดดดีมากๆ ได้มาสูดอากาศข้างบนนี้แล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มกางเต็นท์กันแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนละครับ ลานกลางเต็นท์บนเขายายเที่ยงนะส่วนมากก็ขึ้นชื่อเรื่องลมแรงนะครับ แต่ดูเหมือนวันนี้จะไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ต้องลงสมอบกให้ครบไว้ก่อนนะครับ ก็กันไว้ก่อนนะครับ
สองเส้นอยู่เลย
เออเชือกมาก่อน ปลายไม่ต้องปลายนั่นดึง
แวะซื้อนู่นซื้อนี่ไง
แล้วแล้วพี่จะเสียบอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม คุมคุมน้ำเนี่ย ใช่ไหม ใช่แล้วก็งับให้ฝาลง
ก็ลูดลูดเชือกเอาแค่นั้นแหละ
อ๋อเนี่ยวิว โอเคมากเลย
ใช่แต่จริงๆมันวิวมันดีเออ
โอ้โห เปิดแบบ
ถามให้คุณแล้วนะ
ว่า
ซีโร่เขาบอกซีโร่ไม่มีขายผมเลยไม่ซื้อมาให้
เฮ้ยผมไม่เคยกินซีโร่
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมชอบกินเป๊ปซี่ด้วยซ้ำ
เอ้าผมจำผิดเอาเหรอเอาถ้าเป๊ปซี่ตรงนี้มีตรงนี้มีขาย
คุณในนี้ของพี่โหน่งได้
ก็ไม่ต้องไม่ต้องกินอะไรที่มันเป็นกิจจลักษณะหรอก
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียดายมันจะเสียเนี่ยอันเนี้ย
อ่าไม่ใช่ว่ากินอะไรที่มันมีอยู่แล้วก่อน
<laughs> พยายามแช่เย็นไว้
ค่อย
มีมีกับข้าวมีอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยหุงข้าว พักก่อน
แล้วเส้นเอาไงดีวะเส้นเนี่ย เป็นอะไรนะบัตรบัตรไวเซอร์ไม่ใช่ดิ โฮปการ์เด้นกับอะไรนะวอดก้า
สมินอฟไง ลืมไปหมดแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
อ่าได้ได้ได้ โอเคเลยเยี่ยมมาก ได้เลย
ไม่ได้ใช้
จ้ะ
โอ้ผมมีผมมีผมมี
เยอะ ตัวเย็นหมดละกำลังดี
ที่นี่ก็มีขายอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีหมดเลยพี่ ข้าวหมูแดงไอ้ข้าว
เอ็มเอ็มร้อยอะไรอย่างงี้มีไหม
อ๋ออ๋อพี่เอาเอ็มร้อยเลยเหรอ
ไม่มันเป็นตะคริวอะลองกินดูบางทีหายนะ
ผ่านสงครามมาหลายแมตช์ละ ต้องต้องจัดละ เล่นแม่งเบียวๆเนี่ยแหละ
เอางี้เลยเหรอ
อ่า
อะไรอันนั้น
ใจวอดก้า
กินอย่างนี้เลยเหรอวัดก้า
ผสมแล้ว
อ๋อผสมแล้วเรียกว่าถลอกแล้วหรอก
สั่งมาได้ครับผม
ได้บรรยากาศด้วย
ข้าว จิบเล่นไปก่อนละ
ครับ
อร่อยนะ จะหมด
เดี๋ยวครับ
นะครับวันนี้
อ่าขอให้มีความสุข
ไล่ภูผาตะวันดาว
ร่ำรวยมหาศาล
เขาใหญ่เที่ยงไม่มีหลงเลย มาต่อด้วยนี่เลยหันเลย
ไอ้เดี๋ยวหุ้นกันนี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ซื้อมาคนเดียวเลยแบบ
เปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ยผมว่ามันสีโรสไหม
โรเซ่
โรเซ่ไปเลย
มาพี่หมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปใส่เลยใส่ไปได้เลย
ไอ้สีโรเซ่สวยมากเลย
ขอบคุณครับหนุ่มพอละหนุ่มจะได้ดื่มต่อได้อีก
อ่ะเชียร์อีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้นี่เอาแก้วมาแบบ
มา
ขอถ่ายรูปนี้แป๊บหนึ่งกำลังสวยเลยเนี่ย
โดยเฉพาะ
เอามาโรเจ
โดยเฉพาะเลย
เอาแก้วมาโดยเฉพาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เชียร์ครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
หนึ่งสอง เอ เดี๋ยวส่งเข้าไปในห้อง
มีความสุขทุกวันครับ
แต่จริงๆมาจากโรงงานเดียวกันถึงไหมใช่ไหม
เป็นไง ถึง ได้
ได้ละ อย่างเงี้ยไม่โดนแน่นอน
สวัสดีตอนเช้าครับ วิวข้างหน้าผมตอนนี้คือสวยเลยครับ มีหมอกให้เห็นไกลๆ อากาศดีเย็นสบาย ผมก็คงไม่พลาดจะจิบกาแฟมองดูวิว แล้วปล่อยให้ทุกอย่างรอบๆตัวเคลื่อนไปช้าๆครับ เพื่อเสพความสงบและธรรมชาติ โอเค น่าจะได้แล้ว ว้า เดือดเลย
ทำไมผมไม่ค่อยมั่นใจหูมันก็ไม่รู้ผมก็ไม่กล้าถือว่าหนุ่มกลัวแม่งหลุด
สมบูรณ์คนตรัง
สมบูรณ์ สนิทกันเลย เสียดายตอนออกมาแกเพิ่งทักมา เดี๋ยวเราก็ทักกลับไป ไม่นานลูกสาวเขียนมาบอกว่า คุณพ่อไปสวรรค์เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเหรอ
ไปอย่างสงบสุข
เพอร์เซอร์ป่ะ นั่งแล้วอ่ะ
สอนสอนได้แล้ว
อืม เฮ้ยมันใช้ได้นะไอ้ตัวนี้เออ
ของการรอครับ เราก็ยังมีไส้กรอกนะครับ
อืม พองแล้วนะพี่หอยจ้ออ่ะอ้วนเลยนะได้ยังไม่รู้
ได้โทรศัพท์ชาร์จถ่าน
นี่ นี่เยอะแล้วนะเนี่ยไส้กรอกมันฝรั่ง
อืม
โอ้แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
นี่เลยไก่เลยสีกำลังสวยเนี่ย
เมื่อวานก็ยังไม่ได้เดินมาโซนต้นไม้นี้นะครับ เห็นว่าร่มทั้งวันเลยเหมือนกัน ดูแล้วก็น่าจะกางเต็นท์ได้เยอะอยู่นะครับ วิวข้างหน้านี่ก็สวยเหมือนกันเลย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ และรู้สึกว่าทางลานก็กำลังปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปชมวิวกันครับ ก็คงต้องระวังหน่อยนะครับ ก็แวะมาหาความสงบกับธรรมชาติและวิวสวยๆกันนะครับ